L L I T P T T I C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  A L
เพื่อนกันตลอดไป
เอาเปล่า
เรางามเด่น
บำเพ็ญมาจากทุกประชาเป็นสุขทุกยุคเมื่อบอก
เราสิงภาวนา
ให้ประชาพึ่งพิง
เป็นยอดแห่ง
สิงในท้องถิ่น
ลานา
ไปบ่อยไปงานบ่อย
วันนี้
เลิกดีน้องพี่รัฐศาสตร์ชุมนุมประกาศสามัคคีเราสิงเราร่วมแรงใจเทิด
ในรัฐศาสตร์
ขอจงองอาจสมชาติของนักปกครอง
เราสิงภาวนาให้ประชาพึ่งพิง สิง
สิงนั้นคือสิง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอขอเพลงเต็มๆสักทีได้ป่ะมีอะไรอ่ะ
ลืมมันลืมแล้ว
Love and
เราเรา
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหนึ่งเหรอหนึ่ง
เด่นงาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิหนึ่งสองสาม
พวกเราเรานักปกครองมีสิ่งเด่นงามเราพร้อมกายใจรวมรักกันไว้ให้โลกเราคือรัฐศาสตร์ต่างยืนหยัดพร้อมใจหญิงรักษาศักดิ์ศรีเราสิงห์มชต่อสู้นำชัยให้เจริญก้าวหน้าด้วยเกียรติของนักปกครอง
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
สุพจน์มือเธอยังไม่แดงเลย ออสมือซิ่งตลอด
ให้เป่าคนละดอก
อ่าโอเค
เป่า
เฮ้ย
ให้เป่าคนละดอก
ไม่ไม่ต้องเป่าก็ได้นะ ดับดับไปจะได้กินได้
ให้ในอำเภอเป่าก็ได้
นายอำเภอเป่า
อ่าในอำเภอคนเดียวเลยนะ
เป่า
เพื่อนตัวแทนเพื่อน
พอโอเคโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ทันอีกทีอีกที
เดี๋ยวเป่าทีเดียวให้หมดได้ป่ะ
หน้ารองผู้ว่าแล้วเป่าที
ชวนเลยอย่าลืมอะไรเบอร์ผู้ว่า
รอ
มาไป ใครมาอีกอ่ะใครมาเป่าเร็ว
เอ้าที่มันยืนดู
น้อยระวังน้ำลาย
แล้วเอามือปิดทำไมอ่ะ ไม่ เดี๋ยวไม่เห็นตอนปากเป่าเลย
เมื่อกี้น้อยไม่ได้เป่าน้อยดูดว่ะ
รู้ได้ไง
อ่ะกวีสี่ร้อยอ่ะมาเป็นหน้าเป็นตาของเพื่อนนะ
ขอบคุณมากค่ะ